สวัสดีจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทงทงจ้า ทงทงหม่องเพิ่นตึกสะดุ้ง เอาพ่อใหญ่นี่คือบ่มาตึกสะดุ้งเนาะมื้อนี้ พี่น้อง เห็นแต่ห่านสะดุ้ง แต่ว่าคนไปไสบุนี่ เขาก็ล่มเบิดแล้วพี่น้องพุ่นนะโอ้ยคือมาหยองหยองจังซี่ เขาไหม ล่มหมดแล้ว โอ้ย แต่เป็นคนเกี่ยวคือสิเป็นแต่ขี้คานเนาะนี่เนาะมองจังซี่ มันปลาบ่อนบ่ พามาจอบแม่ใหญ่อ่อนตะล่อนทุ่งแล้วมาตึกป่า อืมเขาก็มาหยองคักแท้ เอาคนบ่อยู่นี่ตัวนี้ คนไปใส่ตะเหิงแล้ว อ้า แสดงว่าป่าบ่ถือตัวนี้ เอ้ยแขวนสะดุ้งไว้แล้ว ฝนตกเมียบ้านแล้วมั้ง เออ ว่ามันอยู่นี่ เราบ่อยู่ซ้ำพี่น้องเราไปไสบุนี่ เห็นแต่สะดุ้ง ปลาคือบ่อนดีแท้ แสดงว่าฝนตกหนีเมียบ้านแล้ว เบิ่งเขายุงเขาย้องพี่น้องเอ้ยคันแม่นเอาคนเกี่ยวคือเก่านี่ซะมันสิแล้วง่ายบ่นี่ เป็นตาคร้านเนาะ ริมห้วย หน้าเขาริมห้วย หืมเราสิมาเบิ่งเพิ่นตึกปลา เพิ่นลอยหนีเมื่อบานตะเหิงบุ อืม ดอกอันนี้เวลามันบานมันก็เป็นสีพี่น้องนี่ จักเอิ้นดอกอีหยังดอกนี่ ดอกไม้ป่าบางที่ก็งามอยู่เด้พี่น้อง บางทีมันก็สวยงามอยู่นะ ถึงมันจะเป็นดอกไม้ป่า นี่ก็ไม่มา ยายคนนี้ก็ไม่มา เนี่ย ยายคนนี้ก็ไม่มา แสดงว่ายายออนไม่ถูกปลา กลับเข้าบ้านไปแล้ว ฝนตก ฝนตกปลาบ่ถืกดอกพี่น้อง ถ้าฝนตกเศร้าแดดร้อนๆมันจังค่อยถืก อืมเป็นตะมื่น ห้วย น้ำห้วยน้ำก็ไหลบ่แห้งดิ นี่บักเดือยพี่น้อง ลูกเดือย ลูกเดือยนี่พี่น้องลูกเดือย พวกนี้งามงาม เพิ่นคือปลูกไว้หน่อยแถวบุญนี่นี่พี่น้อง ลูกเดือยบ่ใครมีแล้วเด้ซุมื้อนี่พี่น้อง น้อยนักน้อยหนาแล้วบ่มีคนจะปลูกไว้แล้ว มีพวงหนึ่ง ลูกเดือยค่ะลูกเดือย สมัยก่อนน่ะ อีแม่เราปลูกไว้เดินบ้านเราปลูกไว้หลายหลายจ้ะ เป็นเด็กน้อยออกโรงเรียนใหม่ๆ เพิ่นอั่น เพิ่นต้มเพิ่นมัด มัดมัดมัดแล้วเพิ่นก็ต้มต้มให้แล้วเพิ่นก็ให้เอาไปขาย ไปขายบุญกฐินจ้ะ บุญกฐินตะกี้สิจ้างไอ้ จ้างไอ้ จ้างไอ้จ้างจ้างหนังมาเบิ่ง บัดนี้คนไปเบิ่งหนัง คนมาเบิ่งหนังก็สิ ซื้อบักเดือยเก็ดกิน โอ้ยหยุดหยุดหยุด ซื้อบักเดือย ซื้อบักเดือยนั่งเก็ดกินเบิ่งหนังนำ ป๊าดบักแข้งขมต้นนี้คืองามแท้ อวบมากเลย อวบมากพี่น้อง พี่น้องเอ้ยนี่เป็นเป็นยาไอไว้แก้ไอได้นี่นี่ แข้งขมนี่เป็นยาแก้ไอได้พี่น้องนี่ เป็นยาแก้ไอชนิดที่ดีมากลองบ่เสือย่ามไอนะเอาไปยำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปยำเบิ่ง มีสรรพคุณทางยาจ้ะ แข้งขม สรรพคุณทางยานี่อวบมากเลยนี่ แต่มีอวบอวบ มันเพิ่งเป็นจ้ะบ่คันได้ดกบ่คันได้หลาย งามงาม ดอกก็ยังสวย พี่น้อง แข้งขม เป็นเป็นยาสรรพคุณทางยาแก้ไอได้ แก้ไอได้โอ้ยหมาหน่อยเฮาดี สระน้ำเป็นปลาบอนในสระ ปลาบอนในสระ โอ้ นี่ก็ดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี่ก็เป็น อ่ะ ไม้เลื้อยชนิดหนึ่ง สรรพคุณทางยาคือกันพี่น้อง ยาอีหยัง อ่ะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดอันสี เวลาเฮ็ดขนม หรือว่าต้มน้ำ ต้มน้ำต้มน้ำดอกอัญชันนี่จ้ะนี่ ดอกงามงามเนาะ นี่งามพี่น้องงาม มันคักๆนี่งามเด้ ดอกอัญชัน นี่หมากมัน หมากเยอะเลย หมากมันเยอะเลย จ้าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอฝากไว้แค่นี้จ้า ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยเด้อ รวยทรัพย์รวยสินรวย สุขภาพสุขภาพดีไม่เจ็บไม่จนจ้าสวัสดีค่ะ